สามสิบสอง บาท แล้ว combo ต่อด้วย Y และ A ไปต่อยาวๆครับผม แล้วนี่ไปอีกเจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็โคมไฟแดงไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โอ้โห ไปต่ออีก หนึ่งพันสามร้อย แม่โบ๊ะบาจัดจัดครับเพื่อนๆ เหลือจะเชื่อครับผม เอาดิครับผม มาดิครับผม แล้วตรงนี้ยังไง เอาละครับก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะเฮียหมาดีเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Lucky Neko นั่นเองนะฮะผมหรือว่าเกมแมวทองนะฮะผมนะอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับเกมแมวทองวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนนะจะมาพาเพื่อนเล่นเกมเอ่อเล่นเกมแมวทองในการใช้การกด auto แต่เงินทุน สี่ห้าเปอร์เซ็นต์เงินทุนนะครับผมก็ดีช่วงเวลาเกม Lucky Neko นะครับผมผมมาเล่นช่วงเย็นนะครับผมช่วงสี่โมงเย็นนะเพื่อนๆนะอ่ามาเลยสูตรแรกของผมนะครับผมก็คือกดไม้หนึ่งบาทนะครับผมไม้หนึ่งบาทเป็นการเปิดหัวเกมล้างหน้าเสืออีกเช่นเคยนะครับผมนะกดดิ้งๆไปได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> โอเคประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะก็สิบไม้แรกเป็นการเปิดหัวเกมหรือการล้างหน้าเสือนะครับผมเป็นการวอร์มเครื่อง warm up นะครับผมนะหรือว่าเป็นการแบบ เอ่อล่อให้แมวแจกโบนัสให้เรานั่นเองนะเพื่อนๆนะอันนี้ใครเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะครับผมจะทำก็ทำไม่ก็แล้วแต่แต่ผมทำทุกครั้งนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมนี่ก็ขยับมาที่ไม้ละสี่สิบนะครับผมทุนก็หลักพันนะเพื่อนๆนะหลักพันเป็นอะไรที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วนะครับผมการเริ่มต้นในการปั่นสล็อตนะครับผมโดยเฉพาะเกม Lucky Neko นะครับผมผมแนะนำให้ทุน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับผมวันนี้ผมซัดเข้ามา สองพัน เพราะว่ามีเศษเหลืออยู่ข้างในด้วยนะครับผมผมก็เลยซัดมาเลยนะฮะสองโอ้โห แค่ เอาดิครับผมแล้วนี่ก็คือ scatter เข้ามาแบบงงๆครับผมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเอานะครับผมก็เหลือจะเชื่อเลยจ้ะพี่จ๋านะฮะโอ้โหเอาเรื่องจะจัดครับผม scatter ครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะครับผมก็ อ่าเป็นว่า ดวงแล้วกันนะเออดวงดีเหลือเกินนะครับผมก็ดันขึ้นมาไว้สี่สิบปุ๊บเข้า scatter เลยนะครับผมเอาแบบนี้ได้มาถึงคูณสิบสี่แล้วนะครับผมน้องน้องแมวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแต่ยังไม่มีคูณนะครับผม เอามาก็ได้เงินรางวัลก้อนโตแรกมานะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนนะโอ้โหรางวัลก้อนโตไปถึงเก้าร้อยห้าสิบสองบาทเลยทีเดียวแล้วเหลืออีกห้าทีนะครับเพื่อนนะตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีแต่น้องแมวมาหนึ่งตัว ได้คูณสองเพิ่มไปอีกหนึ่งครับผมและนี่คูณสองเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นคูณสิบแปดแล้วครับผมตรงนี้แล้วได้ combo ไปอีกสี่ร้อยสามสิบสองบาทแล้ว combo ต่อด้วย Y และ A ไปต่อยาวๆครับผมแล้วนี่ไปอีกเจ็ดสิบสองบาทแล้วก็ โคมไฟแดงไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โอ้โหไปต่ออีก หนึ่งพันสามร้อย แม่โบ๊ะบาจัดจัดครับเพื่อนๆ เหลือจะเชื่อครับผมเอาดิครับผมมาดิครับผมแล้วตรงนี้ยังไงโอ้โห โอ้โห super mega win ไปถึง สี่พันหกร้อย บาทนะฮะโอ้โหได้เรื่องได้เรื่องนะเพื่อนนะ ยอดไปเลยจุพี่จ๋านะฮะโอ้โห แม่ เชดโดโอริโอห้าบาทเฮ้อเฮ้อเอาดิเจหล่นมาขอสิบล็อกแรกได้หรือเปล่าสิบล็อกแรกไม่มาแต่เป็นพัดหล่นมาแทนนะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วนี่ครับผมได้มาอีกสามร้อยเก้าสิบหกบาทนะฮะผมถือว่าสวยงามนะฮะเอาดิครับผมจบไปกับ scatter ครั้งแรกของเรานะครับผมจบที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท อืม อะไรมันจะโหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะแม่รวดเร็วทันใจอย่างกับไวอย่างกับ แอล ซี ดี นะฮะโอ้โหแล้วตรงนี้ได้แมวมาสามตัวครับผมแล้ว combo ด้วย J ไปจากวายล็อกสามแบบนี้แล้วนี่ไป K หล่นมาแล้วก็ J หล่นไปต่อนะฮะแล้วก็ ไม่ไปต่อโอเคถือว่าโอเคแล้วนี่ข้อของสาหร่ายไปยาวๆถือว่ากำไรอยู่นะฮะแป๊บๆตอนนี้ขึ้นมาพันเออแปดพันแล้วนะฮะเอาเลยครับผมตรงนี้เป็น Q หล่นมา แล้วนี่โอ้โห เข้าสลาย แล้วนี่เป็นซูชิมาไหมอยากได้ซูชิแม่แต่ไม่มาไม่เป็นไรครับผมอ่ะถือว่าโอเคนะฮะตรงนี้กำไรอยู่ที่ แปดพันสองร้อย นะฮะเออ ก็ ไปต่อที่ไม้ร้อยนะเพื่อนนะบางทีผมอาจลืมว่าผมขยับเบ็ดไปแล้วผมพูดผมรีบๆเล่นผมชอบแบบเออแบบพอ จังหวะมันมาปุ๊บผมจะกดปั๊บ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 ไปเลยนะเพื่อนๆนะบางตาม feel นะเพื่อนๆนะเล่นตาม feel สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถ้าติดตามผมมานานแล้วก็น่าจะรู้อยู่ <laughs> พอ feel มาปุ๊บอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับผมดัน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 เข้าดันเข้าอย่างเดียวนะครับผมนะจังหวะนี้นะฮะเอาดีเอมายาวๆไปแล้วได้คูณสองมาด้วยเอาสวยครับผมหนึ่งร้อยบาทแบบนี้แม่น่าเสียดายไม่มีตัวอะไร combo แล้วนี่เป็นข้าวห่อสาหร่ายมีแล้วหรือเปล่าแม่ ก็ยังดีนะครับผมกำไรก็ไม่ได้ลดอะไรไปมากครับผมตรงนี้อยู่ที่เจ็ดจุดเจ็ดนะครับผมเมื่อกี้ก็กระเถิบมาถึง แปดพัน เลยนะแต่ก็ยังไปต่อได้ยาวๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วนี่เป็นสิบหล่นมาแล้วก็เป็นพัดยาวๆแบบนี้สองร้อยบาทขอคิวได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผมเอานี่ครับตรงนี้แมวมาสองตัวได้คูณสี่แบบนี้สวยงามด้วยวายล็อกสองล็อกสาม combo จากห่อสาหร่ายไปต่อแล้วนี่เป็นคิวหล่นมาแล้วมีอะไรต่อไหมไม่มี ได้มาอีกพันสามถือว่าโอเคนะครับผมอ่านี่ได้ J ได้ K หล่นมาได้ไหมสี่ร้อยแมวมาหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะโอเค ขอเป็นเอ่ออะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้ขอคูณเยอะๆหน่อยได้ไหมได้ไหมเป็นแมวโอ้โหน่าเสียดายเอานี่มาสิบหล่นมาคูณสองเอามาสวยเอาถึงหมื่นเถอะเออถึงหมื่นเถอะถึงหมื่นจะได้พอถึงหมื่นเถอะแหม ไม่ถึงว่าทรงทรงเมื่อกี้ผมกะว่าจะเอ่อ auto สิบครั้งเมื่อกี้ถ้า ผมคิดว่าเมื่อกี้นะถ้ามัน ไม่ถึงก็จะพอนะ อันนี้ก็ไม่ถึงจริงนะครับผมก็เลยพอดีกว่านะครับวันนี้เอาพอหอมปากหอมคอนะเพื่อนๆนะเอาเป็นว่าไม่ลุ้นต่อพรุ่งนี้ดีกว่าว่าทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับผมนะเอาโอเคครับเพื่อนๆนะเอาจริงๆวันวันหนึ่งอย่างที่ผมบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆนะผมไปเล่นหลายเกมอยู่เหมือนกันนะก็ แต่บางเกมเล่นเสียก็มีนะครับผมเล่นไม่เสียก็มีแต่จะ แต่เพื่อนๆอย่าเห็นเลย <laughs> เอาโอเคว่าวันนี้ก็ได้นะครับผมบางทีก็ได้เกมนี้ไปเสียเกมนู้นนะครับผมก็วันไหนที่กำไรเยอะก็ดีไปนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็เล่นมี limit กันด้วยนะครับผมเอ่อเล่นก็เหมือนที่ผมบอกไว้หลายๆคลิปเลยนะครับผม อ่ะนะก็ตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่ก็ได้แค่เอ่อถ้าเสียเท่านั้นก็พอนะครับผมไม่ต้องไปสู้ต่อไม่ต้องมาควักเงินเก็บหรือไป เอ่อดึงเงินจากทางอื่นมาจะทำให้เดือดร้อนไปเปล่าๆนะจ๊ะอ่ะโอเคเล่นนะมีสติมี limit กันแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยสำหรับคนไหนยังไม่มีที่เล่นหรืออยากเล่นที่เล่นที่ของผมก็ตามผมมาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะโอเคสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ